ช่วง The Boss Inspiration สนับสนุนโดย หลักสูตร The Boss สู่ความเป็นนายที่สมบูรณ์แบบ
จะเอาพลังที่อยู่ข้างใน มาใช้ให้สมค่าแต่บอ
ครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดห้างหุ้นส่วนจำกัด เนเจอร์กิฟต์ ประเทศไทยครับคุณวิชุดา จ่างใจมนครับสวัสดีครับคุณวิชุดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับได้ยินชัดเจนนะครับ
ได้ยินค่ะ
ครับคุณวิชุดาครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดมองว่าการเรียนรู้ทักษะจาก The Boss โดยเฉพาะหลักสูตร The Manager นั้นมีส่วนในการพัฒนาองค์กรในท่ามกลางการแข่งขันที่สูงขนาดนี้ยังไงบ้างครับคุณวิชุดาครับ
ค่ะ ก็ในมุมมองของวิชุดานะคะ ก็คิดว่าหลักสูตรที่เราไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ The Manager ของ เอ็ม พี ไอ เนี่ยนะคะ ก็คือมีหลายอย่าง
ครับ ครับ
เป็นหลักสูตรที่ดีก็คืออันดับแรกเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของการปูพื้นฐาน
อืม
ไปสู่การเป็นผู้บริหารระดับที่สูงขึ้นไปนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ต้องเรียนอะไรบ้าง
อืม ครับ
เพื่อที่เราจะได้สามารถส่งเสริมเขาเหล่านี้เนี่ยให้เติบโตก้าวหน้า แล้วก็เป็นผู้บริหารที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
อันที่สองก็คือ เอ็ม พี ไอ หรือว่า The Manager เนี่ยค่ะจะให้ความรู้ที่หลากหลาย
อืม
ทั้งในเรื่องของทักษะในการบริหารงาน เช่นเรื่องของการกระจายงาน การติดตามงาน หรือว่าการนำเสนองานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับงานได้ทันที
อืม
ที่สิ่งสำคัญก็คือว่าเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของทักษะในการบริหารคน
ครับ
ว่าทำให้ยังไงเนี่ยให้เรารู้จักลูกน้องของเราให้มากขึ้น เพื่อที่เราจะได้สามารถจัดงานให้เหมาะสมกับคน
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะสงสัยว่าลูกน้องของเราทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้
อืมครับ
พอเราได้มาเรียนเนี่ยค่ะ เราก็เลยทำให้เรารู้แล้วก็มองเห็นภาพว่าความคิดของคนแต่ละคนเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยเป็นแบบไหนทำให้เราสามารถที่จะ
ฮะ อ๋อ
ทำงานแล้วก็สั่งงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับโดยเฉพาะทักษะที่ต้องใช้ในการบริหารธุรกิจที่เป็นเรื่องของอาหารเสริมเรื่องของธุรกิจด้านสุขภาพต้องมีการสื่อสารให้ระดับ manager และระดับทีมงานทราบแล้วก็ชัดเจนในแง่สื่อไปถึงผู้บริโภคด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับตรงมุมนี้เราสามารถจะบอกได้ไหมครับว่าหลักสูตร The Manager ที่คุณวิชุดาได้มีการผ่านการอบรมมาอย่างรุ่นที่เรียนมานี่คือรุ่นหนึ่งร้อยสี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่เขาร้อยกว่ารุ่นแล้วนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> สุดยอดได้ได้ได้มีโอกาสนำมาใช้ในองค์กรมากน้อยขนาดไหนครับ
จากจากที่ได้เรียนมาเนี่ยนะคะ ก็คือจริงๆในการที่เราก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยค่ะ คือเราก็ต้องดูก่อนว่าในมุมมองของผู้บริหารเนี่ยจะต้องมีความเก่งในเรื่องอะไรบ้าง
อ่าฮะครับ
ทีนี้ก็คืออันที่เรามองเห็นก็คือว่าคนเนี่ยหรือว่าผู้บริหารควรจะเก่งอยู่สามส่วน
ครับ
ก็คือเรื่องของหนึ่งก็คือเก่งงาน
อืม
สองก็คือเรื่องของการเก่งคนอันที่สามก็คือเรื่องของการเก่งคิดบวกนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ The Manager เนี่ยเขาก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องว่าคนเราเนี่ยจะเก่งงานได้นี่ก็คือจะต้องมีความรู้เฉพาะทาง
ครับ
จะต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของที่เราเรียนหรือว่าในส่วนของเรางานของเรานะคะอย่างเช่นงานตลาดเนี่ยค่ะก็คือเป็นงานที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจะต้องไดนามิกใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ต้องพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ก็จะต้องเรียนรู้ว่าอะไรเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจผู้บริโภคได้เร็วที่สุด
ครับ
ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิด brand loyalty เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ ตรงนี้เนี่ย The Manager จะพยายามสอนให้เราให้รู้ว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยทำยังไงที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยเติบโตขึ้น
อืม
ซึ่งเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่านอกจากเก่งงานแล้วเนี่ยเราต้องเก่งคนด้วย
ครับ
การเก่งคนก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราจะบริหารลูกน้อง หรือผู้ใต้บังคับบัญชายังไง เพราะแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครที่ perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนมีจุดเด่นจุดด้อย
อาใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากหลักสูตรเนี่ยเขาจะสอนให้เราเรียนรู้ว่าเราจะเป็นผู้บริหารเนี่ยเราจะต้องมีวิธีในการเจรจาต่อรองกับผู้บริกับลูกน้องยังไง ผู้ใต้บังคับบัญชายังไง
อืม ครับ
เพื่อที่เราจะได้สามารถ put the man put the right man on the right job ได้
อืม
ซึ่งจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถที่ทำให้เกิดลูกน้องเราเนี่ยมีความสุขกับการทำงาน
อืม
เขาก็จะมีความสุขในการทำงานเป็นทีม ก็จะเกิด synergy ขึ้น
ครับ ครับ
ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นว่ามากกว่าสองใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ๆ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะดี อีกอันหนึ่งก็คือที่สำคัญก็คือ The Manager เนี่ยจะสอนในเรื่องของการให้เราเนี่ยคิดบวก เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในองค์กรเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนที่คิดบวกมากๆเนี่ยเก่งคิดบวกแปลว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เขาจะรู้สึกว่ามันต้อง positive thinking นะ
อืม
อันนี้จะดีมาก เพราะว่าอย่างองค์กรของวิชุดาเองเนี่ยนะคะคือท่านผู้บริหารก็คือท่านดรกฤษดาที่เป็นผู้ก่อตั้งเนเจอร์กิฟนะคะ
ครับ
ก็คือจะสอนพนักงานเสมอว่าเราจะต้องคิดบวกก็คือท่านจะให้ท่องเป็นสโลแกนเลยก็คือพรุ่งนี้เราจะดีขึ้นเราจะดีขึ้นทุกวันเพื่อเป็นการตอกย้ำสิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตของเราเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดคือถ้าเราคิดดีมันก็จะดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหา
อืม
ซึ่งตรงนี้ The Manager มีเรื่องนี้สอนเข้าไปด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้คิดว่ามันเป็นหลักสูตรที่ดีทำให้เราเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ทุกวันเลย
ครับสำหรับคนที่อาจจะคิดว่าแหมเราเป็น
ค่ะ
manager มานานแล้ว ห้า ปี สิบ ปีแล้วผ่านประสบการณ์มาก็เยอะผ่านหลักสูตรมาก็มากมาย
ค่ะ ค่ะ
ทางคุณวิชุดาจะจะจะบอกหรือแนะนำเขายังไงครับว่ามันไม่เพียงพอนะ ทุกวันนี้มันต้องเรียนรู้เพิ่มเติมช่วงท้ายครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วอยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงก็คือว่าการที่เราจะก้าวมาเป็นผู้จัดการมืออาชีพเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยจริงๆอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยทำตัวเป็นแก้วเปล่า อย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้ว
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกเราใบนี้เนี่ยมันมีความรู้อีกมากมาย
ครับ
มันไม่ใช่เฉพาะความรู้ในเรื่องของทักษะการเรียนรู้หรือมันเป็นความรู้ที่หลากหลายมากมาย เราควรที่จะเปิดรับเกี่ยวกับเรื่องราวใหม่ๆ
ครับ
ความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา อย่าเพิ่งปิดกั้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจากการอบรมสัมมนาเรียนรู้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น นั่นก็คือโอกาส
อืม ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะ โอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เนี่ยจึงอยากจะฝากว่าการเป็นผู้บริหารเนี่ยเราควรจะมีการเรียนรู้บ่อยๆ
โอ้โหใช่
น่าจะดีค่ะ
ครับ โอกาสเพียงนิดเดียวพลิกชีวิตเลย
ใช่ใช่
อันนี้ได้ยินกันมาบ่อยเหมือนกัน แล้วคุณอย่าอย่าปล่อยโอกาสนั้นไปซะนะครับ
<laughs>
โดยเฉพาะการเรียนรู้จากหลักสูตร The Manager นะครับ
ใช่ค่ะใช่
ล่าสุดนี้ก็เป็นการพัฒนาผู้บริหารและผู้จัดการรุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบ แล้วครับ คุณวิชุดาครับ
อืมค่ะ
แหมถือว่าสุดยอดจะมีหลักสูตรอะไรที่มันมาจนถึงรุ่นร้อยกว่านี่ไม่มีอีกแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในประเทศนี้นะครับ จัดการสัมมนากัน แปด ครั้งครับ เสาร์และอาทิตย์นะครับ เริ่มสัมมนาครั้งล่าสุดนี้ครั้งแรกในวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรนนิ่งเอ็ม พี ไอ ดอท คอม นะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง สอง แปด แปด ถึง เก้าศูนย์ อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด เจ็ด สอง สี่ สาม ถึง เจ็ด นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณวิชุดามากนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ครับหมดเวลาพอดีครับวันนี้ CEO Vision วันอังคารลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับกับหลักสูตรดีๆจาก The Boss Inspiration ครับ
ช่วง The Boss Inspiration สนับสนุนโดย หลักสูตร The Boss สู่ความเป็นนายที่สมบูรณ์แบบ
จะเอาพลังที่อยู่ข้างใน มาใช้ให้สมค่าแต่บอ